คุณผู้ชมคะอากาศร้อนๆแบบนี้นะเรื่องการเฝ้ามาระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของโรคที่ตอนนี้กำลังเป็นที่จับตามองก็คือโรคฮีทสโตรกนั่นเองหรือว่าโรคลมร้อนลมชักเนี่ยนะคะต้องดูกันดีๆเลยนะคะวันนี้สรรหามาเล่าค่ะเราจะมาพบกันกับคุณวีรพงษ์ใจกล่ำนะคะพนักงานกู้ชีพประจำหน่วยกู้ภัยพิษณุโลกมูลนิธิประสาทบุญยสถานซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าพบคนที่เขาเป็นโรคฮีทสโตรกแบบนี้แล้วเราจะต้องทำอย่างไรนะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณกุ้งนะคะ
ครับ
คุณกุ้งขาในช่วงนี้อากาศร้อนๆแบบนี้เมษายนที่แบบร้อนมาก เราพบเหตุการณ์ผู้ป่วยโรคฮีทสโตรกเนี่ยเยอะไหมคะ
ก็พอมีบ้างครับ
อาส่วนมากเนี่ยเจอในรูปแบบไหนอะไรยังไงเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
ก็จะเป็นพวกนักเรียนครับ แล้วก็พวกที่ทำกิจกรรมทางกลางแจ้งเสีย
อ
อ๋
ส่วนใหญ่
ื
อวันนี้ก็เลยเชิญคุณกุ้งกับคุณวุฒินะคะมาให้ความรู้ในรายการนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เราทุกคนสามารถพบเจอได้และคุณศศิพิมลขาไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหน
ม ใช่ อาแล้วที่เกิดว่าเราไม่รู้บางทีออกไปทำข่าวแบบเนี้ย
อืม ใช
คน่ที่เราสัมภาษณ์อยู่ถ้าเกิดว่าสมมุติเขาเป็นโรคฮีทสโตรกหรือว่าเป็นลมแดดขึ้นมาตึ้งเราจะต้องทำยังไงอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะวันนี้นะคะให้คุณกุ้งแนะนำกันดีกว่านะคะว่าหากว่าเราพบเจอกับเหตุการณ์นี้เราต้องทำยังไงคะเพราะว่าถ้าทำไม่ถูกต้องเนี่ยคนที่เป็นอ่าเป็นโรคอยู่เนี่ยเขาอาจจะแบบมีอาการรุนแรงได้ให้คุณกุ้งแนะนำด้วย
ครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ ถ้าเกิดเจอก็ให้ปลดเสื้อหนา ๆ
อืม
ที่ที่สวมในร่างกายเขาออก
อา
ก่อนให้เหลือแต่
อืมปลดเสื้อผ้าก่อน
ใช่
คล้ายๆกับช่วยคนเป็นลมเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
ค่ะ
อืม
ครับ อันดับต่อไปก็พาเขาเข้าที่ ที่ร่มครับที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก
อา อาเพราะอะไรเราถึงต้องย้ายเขาไปในที่ร่มที่อากาศสามารถถ่ายเทได้คะ
แล้วก็ เพราะว่าเพื่อให้อุณหภูมิในร่างกายของเขาครับลดลง
อ๋
อ
ก็คืออย่าง
อื
ม
อย่างประเภทที่คนที่เป็นโรค Heat Stroke เนี่ยครับ เขาจะเหงื่อออก เหงื่อออกจนแบบว่าออกจนแห้งอะครับ สังเกตไหมครับ เคยเห็นแบบว่าโรคที่แบบ เป็นลม อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขา ตัวเขาจะร้อน แล้วมันจะไม่มีเหงื่อ
อ๋อ
ก็คือเนี่ย
อ๋อ
คือมันเหมือนประมาณว่า ไอ้เหงื่อเรานะครับมันจะขับความร้อนออกจากร่างกาย
อ
แต่พือจนแบบมันออกจนหมดแล้ว
ม
เงี้ยครับร่างกายเขาจะ
อืม
เหมือนร่างกายขาดน้ำไปเลยอะ
ใช่
ใช่
ก็คือมันจะแบบว่าไม่
เออ
เขาเรียกอะไรนะครับ มัน มันจะไม่ ระ เขาเรียกอะไร มันจะไม่ระบายความร้อนออก
ระบายความร้อนใช่
ค่ะ
เราต้องเข้าใจกันก่อนว่าโรค Heat Stroke นั่นก็คือภาวะของเขาเป็นภาวะที่มีอุณหภูมิในร่างกายที่สูงไม่
ใช่ครับ
ค่ะ
สามารถระบายความร้อนออกจากร่างกายได้
ใช่
อืม
เราก็เลยต้องปลดเสื้อผ้าเขาออกเพื่อให้ร่างกายเนี่ยระบายความร้อนได้ดีขึ้นและก็นำเขาไปอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเท
ใช่ครับ ถ่ายเท
แต่พบเจอบ่อยมากอุ๊ยคนเป็นลมไปมุงกันใหญ่เลย
อา
ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับต้องให้
อากาศไม่ถ่ายเท
อืม
อากาศถ่ายเท
อา
แล้วทีนี้ถ้าในเป็นในกรณีที่เป็นผู้หญิงอาอย่างดิฉันเนี่ยถ้าเกิด
อือฮึ
ครับ
ว่าสมมุติเป็นลมขึ้นมาการจะปลดเปลื้องเสื้อผ้าทำอย่างไรให้ safe ที่สุด
อือฮึ
ก็ควรดูที่ว่ามันคลุมแขนหรือเปล่า ถ้าเกิดคลุมแขนแล้วยังมีเสื้อข้างในอย่างงี้
อาถ้าเป็นอย่างนี้
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดมี มี มีเสื้อด้านในที่เป็นแขนสั้น
ค่ะ ก็คือต้องปลดออกในแบบนี้ข้างนอก
ใช่ปลดออก
อือฮึ
เพื่อที่จะให้ระบาย
ออกแล้วก็ให้เหลือแขนสั้นอ๋
ใช่ครับ
อ๋อนะคะ
อ
แล้วก็มีผ้าก็เช็ด
เพราะ ชอ๋อนี่คือความ
เช็ด ที่ตามแขนตามขา
สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยต้องนำผ้าเช็ดผ้าธรรมดาหรือว่าผ้าชุบน้ำดีคะ
ใช่ ผ้าชุบน้ำครับ
อืม
แล้วน้ำเนี่ยเป็นน้ำเย็นเลยได้ไหมอยากให้อากาศ
น้ำปกติก็ได้ครับ
อ๋อ น้ำปกตินะ
หรือหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่า ถ้าคนป่วยยังมีสติอยู่ก็ให้ดื่มน้ำ
อ้อ
ดื่มน้ำเพราะว่าน้ำนี่จะเป็นตัวระบายความร้อน
อ๋อจิบน้ำ อา
แล้วก็จะช่วยให้มีน้ำใน
ในร่างกาย ใช่
ใช
ร่างกายแล้วก็พอ่มีน้ำเข้าไป
ครับ
อือฮึ
ก็จะช่วยให้มีการระบายออกของความร้อน
ใช่แต่เขาต้อง
ใช่ครับ
ได้
มีสติอยู่นะ ไม่ใช่หมดสติแล้วให้
ค่ะ
ใช่
เขากินน้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือใช่เป็นกรณีแรกนั่นก็คือผู้ป่วยยังมีสติอยู่ให้กินน้ำนะคะ
สำลักแน่นอนอืม
ปลดเสื้อผ้าออกแล้วก็เช็ดตัว แล้วเวลาเช็ดล่ะคุณกุ้ง มีวิธีเช็ดที่ถูกต้องไหมคะเช็ดตรงไหนพิเศษไหม?
ก็คือ ถ้าเช็ดก็ให้เช็ดย้อนรูขุมขน คือเช็ดจากด้านล่างขึ้นบนเหมือน
อ๋อเช็ดเสยขึ้น
เหมือนเช็ดตัวปกติของคนเป็นไข้อะครับ
อย่างเงี้ยคุณ
อา ขึ้นมา
ค่ะ
ครับใช่
ถ้าเป็นดิฉันก็ปื๊ดลงไปอย่างงี้แล้ว
ใช่เหมือนกันเลย <chuckles>
เช็ดย้อน ย้อนรูขุมขนแล้วก็เช็ดตามซอกคอข้อพับ
อา เพราะว่าซอกคอ
อืม
มันจะระบายความร้อนได้ดีครับ
ข้อพับเนี่ยใช่เขาเก็บความร้อนเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็ค่อย ๆ เช็ด อันนี้เป็นกรณีที่
อืม
หนึ่ง เลย แต่กรณีที่ สอง ผู้ป่วยเราดูแล้ว อื้อฮือ ไม่มีสติเลย เรียกชื่อก็ไม่ได้ยิน นี่คือเรียกว่ารุนแรงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำยังไงดีคะอย่างงี้?
ก็คืออันดับแรกก็ ที่ ที่ถ้ารู้ว่าพบที่เป็น ที่เป็นแบบว่ายังไม่หมดสติ ก็ให้ควรโทร หนึ่งหกหกเก้า ก่อนให้โทร
อ
ค่ะ
แจ้งขอความช่วยเหลือใน
า
ค่ะ
อือฮึอือฮึ
เบื้องต้น แต่ถ้าเกิดไปสักพักหนึ่งแล้วผู้ป่วยหมดสติ ก็คือให้ทำการปั๊มหัวใจ ถ้าเขาไม่หายใจ
อ๋อ
อะไรเงี้ย
อืม
ให้ปั๊มหัวใจ
อืม อันนี้คือเป็นวิธีการของพี่ ๆ ทีมงานเขาจะทำกัน
ใช่
คุณผู้ชมอยากรู้แล้วว่า แหม ถ้าเกิดว่าพี่ ๆ ทีมงานเนี่ยไปช่วยเหลือ เขาจะมีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรบ้าง
อืม
แนะนำคุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ครับ อันดับแรกก็คือเราไปเราก็ เราก็ทดสอบความรู้สึกตัวของผู้ป่วย
ค่ะ
เราก็เรียกโดยการเรียก ใช้เสียงเรียก ที่ว่าเวลาเห็นพยาบาล
ค่ะ
เห็นกู้ภัยเวลาเรียกผู้ป่วยดัง
ใช่คุณ
ๆ
คุณคุณ
ครับ
คุณคุณ
คือ
คุณ
คะอย่างงี้
คืออันนั้นมันมันจะเป็นการเช็กผู้ป่วยว่า ผู้ป่วยเนี่ยตอบสนองต่อเสียง เสียงเรียกหรือเปล่า
ค่ะ
อา
แล้วบางทีก็จะมีการตบไหล่ อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็คือเราก็จะ จะปลุกผู้ป่วย พอถ้าเกิดผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว อย่างเงี้ยครับ เราก็จะเริ่มทำการ ซี พี อาร์
ค่ะวันนี้มีอุปกรณ์มาสาธิตด้วยนะคะ
อืม
คุณวุฒิยืนสแตนด์บายอยู่นะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ?
ครับ ก็จะมีหุ่น ซี พี อาร์ กับเครื่องกระตุ้นหัวใจ
อืม เครื่องกระตุ้นหัวใจคือเครื่องสีเขียว ๆ นั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เครื่องเอ
อาวิธี
อีดี
วิธีการใช้งานเขาใช้ยังไงคะ เดี๋ยวให้คุณวุฒิสาธิต และให้คุณกุ้ง อ อธิบายไปเลยค่ะ
ครับ อันดับแรกอะครับ เราก็จะแกะเครื่องครับ
อา
มันจะมีการใช้ ถ้าเกิดว่ามันจะมีตามที่สาธารณะ หรือห้างสรรพสินค้าครับ ก็จะมีตัวนี้อยู่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าแต่ละที่จะใช้ไม่เหมือน ก ยี่ห้อไม่เหมือนกัน แต่คือมันก็จะมีวิธีการบอกที่
ค่ะ
ที่ตัวของเครื่องอยู่แล้วครับ
แล้วถ้าติดอยู่ตามห้างต่าง
เราก็ทำการ
ๆ ประชาชนสามารถนำมาช่วยเหลือตัวเองได้
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
อาเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขา ทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กันนะคะ เพราะว่าหากเราเนี่ยประสบพบเจอกับกรณีแบบนี้ เราจะได้ใช้เครื่องนี้อย่างถูกต้อง อา หน้าตาของเครื่องเป็นแบบนี้
ครับ อันดับแรกก็คือเปิดเครื่องมันจะเป็นภา ภาษาไทยครับ
ค่ะ กดเปิดก่อน กดตึ๊บเดียวหรือว่ากด กดแช่ไว้
กดทีเดียวครับ
กดทีเดียวนะคุณผู้ชม อ อา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องเปิดแล้วคะ
มันมีไฟบอกครับ
จะมีไฟวิ่ง
อามีไฟ
ครับ สักพักหนึ่งเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเขาจะบอก
และมีเสียงด้วย
ครับ เป็นภาษาไทย ก็ทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำได้เลยครับ
โอ้ ดิฉัน
เขาจะให้เสียบนะครับ เสียบสาย เสียบสายไฟเสร็จปุ๊บแล้วก็
อา ตอนนี้เครื่องบอกให้เราเสียบสายไฟ
เราก็จะแบบ
เดี๋ยวเราจะเสียบสายไฟกันนะคะ
ใช่
เสียบสายไฟคืออุปกรณ์ต่าง ๆ เขาอยู่ในชุดเลยคุณผู้ชม เราไม่ต้องไปหาอะไรมาเพิ่มเติมเลยนะคะ ใช้อุปกรณ์ในชุดและก็ทำตามคำสั่ง
เนี่ยครับ เราก็จะติด
ค่ะ ทำ ทำยังไงต่อคะ
สักครู่นะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณกุ้งจะช่วยนะ
ยัง
อาต้อง
คะ
ต้องต้อง สองคนครับ
ช่วยกันสองคนโอเค
ได้ค่ะยินดีค่ะ งั้นเดี๋ยวเราย้ายจุดไปด้านนู้นกันค่ะคุณผู้
ครับ
ค่ะ
ชม
เนี่ยครับ มันก็จะมีตำแหน่ง ตำแหน่งที่เขาแจ้งให้ ให้ติดอยู่ครับ แต่ก่อนติดก็จะมี มันจะมีกาวที่ ที่ติดอยู่ที่แผ่นครับ
ค่ะ
ก็ลอกกาวออกก่อน
ลอกกาวออกก่อนนะ
อืม
แล้วก็แปะ แล้วถ้าเกิดเป็น มัน ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปมันจะประมวลของผลของมัน แต่อันนี้มันเป็นหุ่น มันก็เลยประมวล
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้
ค่ะ
เววิธีการแปะเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราต้องแปะบริเวณไหน
จะมีรูปบอกอยู่ที่แผ่นครับ
อานี่
นี่ครับ
อืม
จะมีรูปบอกเราแปะตามนั้น นี่คือเป็นจุดการเต้นของชีพจร
ครับ
อือ
หัวใจ
จุดที่
ฮึ
เครื่องมาประมวลแล้วเวลามันจะช็อต อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ้อ
ค่ะ พอเราแปะเสร็จแล้วเข้ากระบวนการไหนต่อคะ
ก็เครื่องมันจะแจ้ง แจ้งให้เรา ถ้าเกิดว่าคนป่วยที่ยังมีชีพจรอยู่ อย่างเงี้ย
อือฮึ
มันก็ยังไม่แนะนำให้ ให้ทำการ ซี พี อาร์ แต่ถ้าเกิดว่าคนป่วยคนเนี้ยไม่มีชีพจร
อ๋อ
เครื่องก็จะสั่งให้เราทำการ ซี พี อาร์
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสิ่งระวังที่เราใช้เครื่องเนี้ย เราต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ก็คือเวลามันสั่งให้ช็อตอะครับ มันจะ เขา เขาจะแจ้ง เครื่องเขาจะแจ้งว่า แนะนำ เขาจะให้ช็อตแล้ว อย่างเงี้ย ก็คือทุกคนก็ต้อง
ให้เริ่มซี พี อาร์งี้
ห้ามแตะต้องผู้ป่วย ให้ออกห่างจากผู้
อ๋อ
อืม
ป่วย แล้วก็คนที่อยู่กับเครื่องอะครับ คนที่เป็นคน ซี พี อาร์ก็ได้
อะฮะ
เป็นคนกดตุ่ม มันจะให้กดตุ่มบริเวณตรงกลาง
ตรงนี้นะคะแล้วอีกหนึ่งกรณี
อืม
ถ้าเราไปในสถานที่ที่ไม่มีเครื่องช่วยแบบนี้ เราสามารถทำทิ ทำแบบใช้มือได้ไหมคะ
ได้ครับ
แนะนำหน่อยค่ะ ทำยังไงบ้าง
ครับ
อา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันดีกว่านะคะ
ใช่ อา วิธีการขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็ต้องเหมือนกัน เรียกชื่อก่อน
ใช่ เรียก ปลุกครับ
อา
ปลุก อันนี้ อันนี้จะเป็นลักษณะยืนนะครับ
อืมตบ
ปกติต้อง
ค่ะ
มันจะต้องนั่งกับพื้น
อา
ครับ ก็คือเราก็ปลุก ตบที่ไหล่
ปลุกก่อน คุ
ครับ
ณ ๆ ๆ
ก็ดู ก็ดูการหายใจถ้าเขาไม่หายใจก็ทำการ
อือฮึ
ซี พี อาร์ อย่างของพวกผมเป็นกู้ภัย ผมก็สามารถต้องจับชีพจร
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีชีพจร
า
เราก็สร้างเส้นสมมุติมา สอง เส้น ลากจากบริเวณลำคอลงมาด้านล่าง
ค่ะ อะฮะ
แล้วก็ราวนมซ้ายหรือขวาก็ได้ ให้มันเกิดจุดตัดกลางหน้าอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาส้นมือข้างที่ถนัด
อือฮึ ค่ะ
มาวาง แล้วก็ตัวแขนยืดตึง
ตึงนะคุณผู้ชม
ครับ
อืม
กด สามสิบ ครั้ง สลับเป่าปาก สอง ครั้งครับ
สามสิบ ครั้งนี่คือ หนึ่ง เซต แล้วเราต้องทำทั้งหมดกี่เซตคะ?
ก็คือมันจะ สามสิบ เป่า สอง ห้า ครั้งเท่ากับ หนึ่ง เซต
อ๋อ
อืม
โอ้โฮ เซตใหญ่มาก
ใช่
สามสิบ ครั้ง เป่า สอง และเวลาที่
ทำแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยจนครบ ห้า ครั้งเท่ากับหนึ่ง
ค่ะ
เซต
งี้เหรอ?
แล้วตอนที่เราลงไปเนี่ยค่ะ ร เราจะรู้จังหวะได้ไงว่าเขานับ หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือแขนยืดตึง ใช่ไหมครับ ปั๊มกด ลักษณะการกด ก็คือ หนึ่ง นิ้วครึ่งถึง สอง นิ้ว
อือฮึ
ในสำหรับผู้ป่วยที่เป็นคนโตผู้ใหญ่ครับ
ค่ะอือฮึ แล้วก็ลงไปจังหวะแบบนี้นะคุณผู้ชมขา
ครับ
แล้วก็นับในใจสามสิบ
แบบเพลงพี่บี้ก็ได้ครับ
อา ต้องเป็นเพลงนี้ใช่ไหม
ใช่
มาเต้นในใจฉันเต้นแบบนี้ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
อาใช่ครับ
ทำไมดิฉันร้องเหมือนเป็นเพลงอื่นยังไงอยู่นะ
<chuckles>
<laughs>
ก็นับสามสิบ
<chuckles>
สลับเป่าปาก สอง ครั้ง กรณีที่เป็นญาตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ญาติ
อา
ก็คือให้ทำการ ซี พี อาร์ อย่างเดียว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที
อ๋อ
หรือปั๊มไปจนกว่าทีมกู้ชีพจะมาถึงครับ
อืม อืม นะคะ
ค่ะ
แล้วในหน้าที่ที่เราเนี่ยเป็นหน่วยกู้ชีพกู้ภัยอยู่นะคะ เราประสบพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นี่บ่อยครั้ง มีอะไรจะส่งผ่านถึงพี่น้องประชาชนที่ชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ? เชิญค่ะ
ก็อยากจะฝากเวลาแจ้งจุดเกิดเหตุอะครับ ให้แจ้งจุดที่มันเด่นชัดตรงที่จุดเกิดเหตุอยู่อะครับ
อืม ค่ะ
บอกไม่ ไม่ต้องตื่นเต้น ให้ ให้แจ้งให้ ให้เด่นชัด แจ้งเบอร์โทรให้
เนาะ
ให้ครบถ้วน อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าถ้าแจ้งไม่ชัดเจนน่ะ
แล้วบอกอาการ
ไปช้า ไปช่วยช้า นั่น
ใช่
อา
คือชีวิตเลยนะ
ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ
ใช่ครับ
อืม
ริมน้ำหน้าวัดใหญ่ ที่บริเวณเก้าอี้ที่ สาม ลงจากสะพานมาด้านซ้ายมือ อย่าง
บอกจุด
อะไรอย่างเงี้
เงี้ยเนาะ
บอกจุดเด่นชัดก็คือ
ยให้ให้ละเอียด อ
ค่ะ <chuckles>
อันดับแรกคือโทรมา
า
แล้วก็เวลามันจะมีศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งหก เก้า ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะมาประสานมาที่กู้ภัยทีหนึ่ง คนที่ออกไปรับเขาจะโทรกลับไปหา
อ
อ
ไปหาที่เกิดเหตุ
ืม
ืม
ค่ะ
ว่าจุดเกิดเหตุอะอยู่ตรงไหน ผู้ป่วยกี่คน อาการเป็นอย่างไร อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแต่ถ้าอยากติดต่อกับพี่ ๆ กู้ภัยโดยตรงสามารถติดต่อได้ไหมคะเชิญบอกช่องทางค่ะ
ได้ครับ ก็คือ ศูนย์ห้าห้า ครับ สองหนึ่งศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ ครับ
ค่ะ ติดต่อได้เลยนะคะหรือจะติดต่อทีมงานพี่
ติดต่อได้เลยครับ
ๆ นะคะ ไปเป็นวิทยากรให้ความรู้ก็ยินดีนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านค่ะที่มาให้ความรู้ในรายการ
ขอบคุณค่ะ พี่กุ้งพี่วุฒิ สวัสดีค่ะ
ของเรานะคะ คุณผู้ชมค่ะ อากาศร้อน ๆ แบบนี้ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีนะคะ หากเราประสบพบเจอกับผู้ป่วยที่มีภาวะโรค Heat Stroke หรือว่าโรคลมแดดนะคะ ก็สามารถใช้วิธีการในรายการของเราเข้าไปช่วยเหลือได้เลยนะคะ หนึ่งเลยต้องมีสตินะคุณผู้ชมค่ะ และก็นำความรู้ไปปรับใช้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ คุณศศิพิมล
ค่ะ วันนี้เราทั้ง สี่ คนนะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ